我已晝夜無間踏盡了前路，夢想中的彼岸為何還未到？明明我已奮力無間，天天上路，我不死也為活得好。快到終點才能知道，又再回到起點，從頭上路。
ครับจะขอสัมภาษณ์พี่เหลียงถึงการทำงานในหนังเรื่อง Please Die ตายซะก็ดีฮะไม่ทราบว่าพี่เหลียงจะสะดวกไหมครับ เดี๋ยวนะฮะคุณนัดผมแล้วคุณตั้งกล้องพร้อมแล้วยังจะถามอีกเลยฮะว่าผมสะดวกไหม ครับแต่ผมพูดจีนนะ คนที่ดูอยู่เขาจะฟังออกหรือเปล่าอ๋อเดี๋ยวเราพากย์เสียงภาษาไทยให้ครับอ๋อโอเคฮะขอเป็นเสียงพันธมิตรนะฮะจะได้หล่อๆหน่อยครับรู้สึกยังไงครับที่ได้ร่วมงานกับผู้กำกับท่านนี้ฮะ ก็ท้าทายดีครับปกติผมได้ ร่วมงานกับผู้กำกับดีๆมาตลอดมาทำงานกับผู้กำกับเร็วๆมั่งก็ได้ประสบการณ์ดีครับ แล้วไปยังไงมายังไงครับถึงได้มารับเชิญให้หนังเรื่องนี้ คือผู้กำกับท่านนี้เขาเจอผมในงานประกาศรางวัลงานหนึ่งนะฮะแต่เขาขี้อายเขาไม่กล้ามาคุยก็เลยไปคุยกับผู้จัดการผมผู้จัดการก็ให้เมลของเลขาผมกับเขาไปเขาก็ส่งเมลมาให้เลขาผมเลขาผมก็ไปปรึกษาภรรยาผมว่าจะเอายังไง ภรรยาผมก็บอกลูกชายผมว่ามีคนติดต่อให้คุณพ่อไปเล่นหนังนะ ลูกชายก็ร้องไห้ใหญ่เลยเลยโทรไปฟ้องครูทีนี้ครูฝ่ายปกครองก็โทรมาบอกผมว่าจะเอายังไงผมเลยต่อสายไปถึงผู้จัดการว่าให้ตามผู้กำกับท่านนี้มาคุยกับผมตัวต่อตัว สรุปคือถ้ามันทักผมในงานประกาศรางวัลแต่แรกก็จบแล้วแต่ยังไม่ตกลงทันทีใช่ไหมฮะโอ้ใช่ฮะดาราระดับผมนี่ถ้ารับเล่นเลยเดี๋ยวเขาหาว่าเงี่ยนบทฮะเสียราคาหมดก็ต้องเล่นตัวบ้าง แล้วเพราะอะไรถึงรับเล่นเรื่องนี้ฮะ เขาก็ inbox มาหาผมทาง Facebook ครับแล้วก็ส่งเพลงเพลงหนึ่งมาให้ผมฟังพอผมฟังเพลงนั้นจบปุ๊บผมเลยรับเล่นเลยฮะคือเพลงเปิดประตูใจของลูกปัดพิมพ์ชนก
ก๊อกก๊อกกุ๊กกุ๊กอะกุ๊กกุ๊กกักกักอะเจอหนุ่มน่ารักแล้วใจชอบรวน เหมือนกุ้งเต้นไม่เป็นขบวน ทั้งเคาะทั้งควรตะชวนเปิดประตู เปิดประตูอ้าวเปิดประตู เปิดประตูเปิดปักประตูใจ
แสดงว่าผู้กำกับคนนี้เขาชอบนักร้องที่ชื่อลูกปัดพิมพ์ชนกเลยฮะอ๋อใช่ฮะแต่เขาบอกว่าเขาชอบปาวลีมากกว่า เขา request มาเลยฮะว่าต้องเป็นพี่เหลียงเท่านั้น ใช่ฮะเพราะว่าเขาอยากคารวะหว่องกาไวกับจอห์นวูในหนังซึ่งผมก็เป็นดาราขาประจำให้กับผู้กำกับทั้งสองท่านอยู่แล้วเขาก็เลยเลือกผมมารับเชิญในหนังเขาทราบมาว่าก่อนจะมาเป็นพี่เหลียงนี่มีการเล็งดาราฮ่องกงท่านอื่นไว้ก่อนแล้ว ฮะคนแรกที่ผู้กำกับเล็งไว้คือบรูซลี แต่ไม่ได้เพราะว่าบรูซลีเสียชีวิตไปแล้วเขาก็เลยจะเลือกเลสลี่จางทีนี้เลสลี่จางก็เสียไปแล้วอีกก็เลยมาเลือกผม คือไอ้ที่มันเลือกมาก่อนๆหน้านี้คือตายหากันหมดแล้วก็ ถ้าระหว่างนี้ผมเป็นอะไรไปก็เล็งไอ้ผู้กำกับคนนี้ไว้ก่อนเลย ถ่ายทำวันแรกผู้กำกับมีการ brief พี่เหลียงยังไงบ้างครับ เขาก็โทรปลุกผมตั้งแต่ตี 3ฮะแล้วก็ให้ผมอาบน้ำแต่งหน้าทำผมเตรียมตัวให้เสร็จแล้วก็ให้มาถึงกองถ่ายตอนตี 4ถ่ายจริงกี่โมงฮะบ่าย 2ฮะ ก็ยังงงอยู่ว่านัดกูมาทำเหี้ยอะไรตี 4พี่เหลียงมองว่าผู้กำกับคนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ เขาดูไม่ค่อยพร้อมนะ คือเขานัดทีมงานไว้ 6:30อะตัวเองมา 7:30แถมสภาพตอนมาถึงกองนี่แบบว่าอิดโรยมากอะยังกับคนที่เพิ่งจะสโตรกมาทั้งคืน คือผู้กำกับคนนี้เขาดูหนัง AV บ่อยด้วยฮะประเด็น เอายังไม่พอนะฮะถ้าเป็นผู้กำกับทั่วไปเนี่ยสิ่งแรกที่จะทำตอนถึงกองก็คือเช็คความเรียบร้อยตั้งกล้องเตรียมฉากแต่สิ่งที่ผู้กำกับคนนี้ทำเป็นอย่างแรกเมื่อมาถึงกองคือไปขี้ มิหนำซ้ำตอนเข้าฉากเขายังใส่กางเกงรัดติ้วจนเห็น ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ เง่าดากหรือไงนี่แหละซึ่งมัน ทุเรศเสสามากๆคิดยังไงครับที่ผู้กำกับเรื่องนี้เขาบอกว่าตัวเองหน้าคล้ายทาเคชิคาเนชิโร่ ผมไม่เห็นด้วยนะ ไม่เห็นด้วยอย่างมากเลยผมว่าผู้กำกับเรื่องนี้หน้าคล้ายวังลีฮอมมากกว่า เห็นว่าวันที่ถ่ายพี่เหลียงได้เข้าฉากกับนางเอกก็คือน้องมะเหมี่ยวด้วยอ๋อใช่ฮะ น้องพูดถึงพี่เหลียงว่าไงบ้างฮะ น้องบอกว่าผมเล่นได้ นิ่งมากๆร่วมงานกับนางเอกคนนี้เป็นยังไงบ้างฮะก็ดีฮะน้องน่ารักแสดงดีร่าเริง มีพร้อมเกือบทุกอย่างฮะน้องคนนี้ขาดอยู่อย่างเดียวอะไรฮะสติสตังค์ฮะ น้องเขาไปหมดแล้วอ่ะคือถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านคืออีนี่บ้า ได้ถ่ายโปสเตอร์กับน้องด้วยรู้สึกยังไงบ้างฮะ ผมยอมรับเลยนะครับว่าผมใจแป้วมากเลยผมใจแป้วมากตอนที่น้องเอื้อมมือมาลูบหน้าผมผมเคลิ้มเลยจริงๆมันทำให้ผมนึกถึงตอนถ่ายหนังกับหว่องกาไวเรื่อง Happy Together เมื่อ18ปีก่อน ในเรื่องนั้นเนี่ยผมต้องเล่นเป็นคู่เกย์กับเลสลี่จาง ผมกับเลสลี่จางเข้าฉากด้วยกันบ่อยมากแล้วก็มีบทที่ต้องนัวเนียกันมากจนผมรู้สึกแบบนั้นกับเลสลี่จางจริงๆเราแอบคบหากันอย่างลับๆแล้วก็มีแผนที่จะประกาศให้แฟนๆได้รู้ แต่น่าเสียดายที่เลสลี่จางเขาฆ่าตัวตายไปซะก่อนก็เลยไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครแล้วพอจะทราบไหมครับว่าเลสลี่จางเขาฆ่าตัวตายเพราะอะไร อันนี้ผมไม่ทราบนะฮะแต่ที่แน่ๆคือไม่เกี่ยวกับผมผมยังไม่ได้พูดถึงพี่เลยนะครับพี่ร้อนตัวอะไรป่ะอ๋อไม่เลยผมไม่ได้ร้อนตัวอะไรเลยแต่ถ้าจะสัมภาษณ์ผมกรุณาอย่าเปิดประเด็นนี้ขึ้นมานะฮะ สุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงแฟนๆที่รอชม Please Die ตายซักก็ดีอยู่บ้างฮะ ก็อยากให้ชมกันเยอะๆนะครับเป็นหนังที่พูดถึงชีวิตที่ทรมานกับความตายที่น่าปรารถนา ก็เป็นหนังที่ตั้งคำถามถึงการใช้ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่ง ที่สำคัญคือหนังเรื่องนี้ได้นักแสดงและทีมงานที่ค่อนข้างหลากหลายทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังผลัดเปลี่ยนกันมาช่วยเหลือถ่ายทำกันจนเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ถ้าไม่เห็นแก่ผู้กำกับและทีมงานเรื่องนี้ก็เห็นแก่ผมที่มารับเชิญในหนังทั้งเรื่องประมาณ15วิก็ได้นะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับครับก็ขอขอบคุณพี่เหลียงมากนะครับที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในวันนี้ด้วยความยินดีฮะงั้นผมขอตัวเลยแล้วกันฮะเพราะว่าตอนนี้รถเมล์สาย29จะมาแล้วผมต้องไปก่อนบ๊ายบายฮะครับผมขอบคุณมากครับ